โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ปริมาณน้ำฝนและพายุรุนแรงกว่าที่เมืองส่วนใหญ่ถูกออกแบบไว้ ฝนที่เคยตกทั้งเดือนสามารถเทลงมาในไม่กี่ชั่วโมง และระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอจะทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำจมน้ำทันที เมืองที่เคยปลอดภัยกำลังถูกท้าทายด้วยปริมาณน้ำที่มากเกินกว่าที่ระบบเดิมจะรับไว้ แต่มีบางประเทศที่ไม่รอให้ปัญหาเกิดซ้ำ พวกเขาสร้างระบบป้องกันในระดับที่ควบคุมน้ำได้ทั้งชายฝั่ง ใต้ดินและทั่วเมือง วันนี้เราจะพาไปดู ห้า เมกะโปรเจกต์ที่พิสูจน์แล้วว่าเมืองสามารถยืนหยัดได้แม้ในวันที่พายุแรงที่สุดของศตวรรษ หลังพายุปี หนึ่งเก้าห้าสาม พัดถล่มชายฝั่งเนเธอร์แลนด์ และทำให้พื้นที่ขนาดใหญ่จมน้ำ ประเทศที่หนึ่งในสามของแผ่นดินอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ต้องยอมรับความจริงว่าระบบเดิมไม่สามารถรับพายุยุคใหม่ได้อีกต่อไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Delta Works เครือข่ายเขื่อน ประตูน้ำ และกำแพงป้องกันทะเล ยาวกว่า สิบสาม โครงการ ที่ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันเหมือนระบบเดียว เพื่อควบคุมน้ำทะเลทั้งประเทศ หัวใจของ Delta Works คือการเปลี่ยนปากอ่าวที่เคยเปิดรับลมแรง ให้กลายเป็นพื้นที่ควบคุมได้ โครงสร้างที่โดดเด่นที่สุดคือ Oyster Shoulder Barrier ซึ่งใช้เสาคอนกรีตหนักหลายพันตัน ปักลงบนพื้นทะเลก่อนยึดแผงประตูยักษ์เข้าด้วยกัน ประตูแต่ละช่องถูกออกแบบให้ถ่ายแรงคลื่นลงฐานรากอย่างสมดุล และมีระบบควบคุมที่สามารถปิดได้ในวันที่พายุพัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรง เมื่อปิดเต็มระบบ กำแพงนี้สามารถลดแรงคลื่นได้หลายเท่าตัว ก่อนน้ำจะถึงเขตเมืองด้านใน ที่จุดปลายสุดของเครือข่าย Delta Works มีโครงสร้างสำคัญอีกหนึ่งแห่ง นั่นคือ Maeslant Barrier ประตูน้ำยักษ์ที่ใช้แขนเหล็กยาว สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตรสองข้าง หมุนออกจากฝั่งเพื่อปิดปากอ่าวรอตเทอร์ดัม มันเป็นประตูเดียวในระบบที่ขยับได้ และถูกออกแบบให้ใช้งาน เฉพาะในวันที่ระดับน้ำทะเลสูงที่สุดในรอบหลายสิบปี เมื่อแขนประตูหมุนมาบรรจบกัน ห้องลอยน้ำใต้ฐานจะเติมน้ำให้ประตูจมลงแตะพื้นทะเล กลายเป็นกำแพงเหล็กที่รับแรงพายุในจังหวะสุดท้าย ก่อนน้ำจะเข้าสู่เมืองท่าสำคัญของประเทศ เมื่อระบบทุกส่วนทำงานร่วมกัน Delta Works สามารถยกระดับความปลอดภัยของชายฝั่งเนเธอร์แลนด์ให้อยู่ในมาตรฐาน หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่น ปี ซึ่งถือเป็นระดับการป้องกันน้ำทะเลที่สูงที่สุดชุดหนึ่งของโลก มันคือกรอบความคิดที่ไม่ได้หยุดแค่อุดช่องโหว่แต่จัดระเบียบน้ำทะเลทั้งผืนใหม่ในระดับประเทศ ในพื้นที่ตะวันออกของโตเกียว มีแม่น้ำและคลองหลายสายที่ไหลผ่านย่านเมืองหนาแน่น ซึ่งมักถูกน้ำหลากจากฝนหนักเฉียบพลันอยู่เสมอ ปริมาณฝนระดับ ร้อย มิลลิเมตรในชั่วโมงเดียว เพียงพอที่จะทำให้พื้นที่หลายเขตถูกน้ำท่วมทันที เพราะระบบระบายน้ำเดิมไม่สามารถรองรับความเร็วของน้ำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เมืองหลวงหยุดชะงัก โตเกียวจึงสร้างระบบอุโมงค์กันน้ำใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งถูกเรียกว่าวิหารใต้ดิน จากขนาดที่ใหญ่จนคล้ายโถงเสาระดับมหาวิหารจริง หัวใจของระบบนี้คืออุโมงค์หลักยาวกว่า หกจุดสาม กิโลเมตร ลึกลงไปมากกว่า ห้าสิบ เมตรใต้ผิวดิน น้ำจากแม่น้ำและคลอง ห้า สายถูกดึงลงสู่ถังแรงดัน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสอง เมตร ก่อนปล่อยเข้าสู่อุโมงค์หลักที่ออกแบบให้ลดแรงน้ำและควบคุมทิศทางการไหลอย่างแม่นยำ เสาแรงดันขนาดใหญ่ภายในห้องโถง ถูกวางเรียงเพื่อลดแรงประทะ โดยถ่ายแรงจากน้ำที่ไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลงสู่ฐานรากลึก ซึ่งฝังอยู่ในชั้นดินเหนียวใต้พื้นเมือง เมื่ออุโมงค์เต็มไปด้วยน้ำ ระบบสูบน้ำกำลังสูง รวมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แรงม้า จะทำงานทันที เพื่อผันน้ำออกจากเมือง และส่งต่อไปยังแม่น้ำเอโดะที่มีความจุสูงกว่า กระบวนการทั้งหมดทำงานอัตโนมัติจากศูนย์ควบคุมกลาง ที่เชื่อมกับข้อมูลฝนแบบเรียลไทม์ทำให้ระบบสามารถเริ่มรับน้ำก่อนที่พื้นที่เมืองด้านบนจะเริ่มเกิดปัญหา ระบบนี้ช่วยให้โตเกียวลดความเสี่ยงจากฝนเฉียบพลันลงอย่างมาก และทำให้พื้นที่ที่เคยท่วมซ้ำซากสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติในหลายเหตุการณ์ มันคือหนึ่งในตัวอย่างชัดเจนของเมืองที่เลือกแก้ปัญหาจากใต้ดินขึ้นสู่ผิวเมือง เพื่อให้โครงสร้างเดิมยังคงทำงานได้ แม้ในวันที่ปริมาณน้ำมากกว่าที่ระบบเดิมถูกออกแบบไว้หลายเท่า เมืองเวนิสตั้งอยู่บนทะเลสาบตื้นที่เปิดรับน้ำทะเลโดยตรง และตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ร่วมกับพายุจากทะเลเอเดรียติกทำให้เมืองต้องเผชิญเหตุการณ์น้ำท่วมอัควาอัลตาบ่อยขึ้น จนโครงสร้างเมืองได้รับผลกระทบหนัก เวนิสจึงเริ่มโครงการโมเซ่ ระบบประตูลอยน้ำ เจ็ดสิบแปด แผง ที่ถูกซ่อนอยู่ตามปากอ่าวทั้ง สาม ด้านของเมือง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลหนุนเข้าสู่เมืองชั้นใน ในวันที่สภาพอากาศรุนแรงที่สุด โครงสร้างแต่ละแผงทำงานคล้ายบานพับขนาดยักษ์ที่ยึดติดกับฐานคอนกรีตเสริมเหล็กใต้น้ำ เมื่อระดับน้ำสูงเกินค่าที่กำหนด ห้องลอยน้ำภายในแผงจะถูกเติมอากาศ เพื่อดันแผงเหล็กให้ยกตัวจากก้นทะเลขึ้นในมุมประมาณ หกสิบ องศา การยกประตูทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบนาที และต้องประสานกันอย่างแม่นยำ เพื่อให้แผงทั้งหมดปิดแนวทะเลสาบในระดับเดียวกัน โดยไม่ปล่อยให้น้ำไหลรอดเข้ามา ฐานโครงสร้างของโมเซ่ถูกออกแบบให้รับแรงยกและแรงดูดของคลื่นที่กระแทกอย่างต่อเนื่องในช่วงพายุ พื้นที่ใต้ฐานถูกถมด้วยวัสดุรองรับเฉพาะทางเพื่อให้เกิดความเสถียรแม้ในสภาพคลื่นที่หมุนวนรุนแรง และในวันที่สภาพอากาศปกติ ประตูทั้งหมดจะนอนราบอยู่ใต้น้ำ ทำให้เส้นขอบทะเลของเวนิสยังคงสวยงามเหมือนเดิม โดยไม่รบกวนทัศนียภาพหรือการเดินเรือ นับตั้งแต่เริ่มใช้งานเต็มรูปแบบ ประตูโมเซ่ทำให้เวนิสสามารถหลีกเลี่ยงน้ำท่วมครั้งใหญ่ได้หลายเหตุการณ์ รวมถึงบางวันที่ระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับที่เคยทำให้เมืองจมทั้งเมือง นี่คือหนึ่งในตัวอย่างเด่นของการใช้วิศวกรรมเชิงกลไก และระบบควบคุมร่วมกัน เพื่อปกป้องเมืองประวัติศาสตร์จากสภาพอากาศยุคใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ จาการ์ตาเป็นหนึ่งในเมืองที่ทรุดตัวเร็วที่สุดในโลก บางพื้นที่ทรุดลงมากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรต่อปี ขณะที่ระดับน้ำทะเลยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์คือพื้นที่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเมืองอยู่ต่ำกว่าระดับทะเล และเสี่ยงต่อการถูกน้ำทะเลหนุนเข้าท่วมทุกครั้งที่เกิดพายุเหนืออ่าวชวา เพื่อหยุดปัญหาไม่ให้ลุกลามจนทำให้เมืองต้องย้ายศูนย์กลาง อินโดนีเซียจึงเริ่มโครงการจาการ์ตา Giant Seawall กำแพงทะเลขนาดยักษ์ที่ออกแบบเพื่อเป็นแนวป้องกันหลักของมหานครกว่า สิบ ล้านคน โครงสร้างนี้แบ่งเป็น สอง ระยะหลัก ระยะแรกคือกำแพงป้องกันน้ำหนุนตามแนวชายฝั่งดั้งเดิม ความยาวหลายสิบกิโลเมตร และเป็นด่านแรกที่ลดแรงคลื่นก่อนถึงพื้นที่เมือง ส่วนระยะที่ สอง คือกำแพงทะเลรูปโค้งที่ล้อมอ่าวจาการ์ตา ความยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นโครงสร้างแบบปิดที่สามารถสร้างพื้นที่ถมทะเลได้ รูปทรงโค้งของกำแพงช่วยกระจายแรงคลื่น ทำให้กำแพงรับแรงประทะได้ดีขึ้น แม้ในวันที่พายุรุนแรงเป็นพิเศษ ภายในพื้นที่ที่ถูกกำแพงล้อมกำลังมีการติดตั้งสถานีสูบน้ำขนาดใหญ่ เพื่อดึงน้ำจากคลองและแม่น้ำภายในเมืองออกสู่ทะเล เมื่อประตูทางออกถูกปิด สถานีสูบน้ำเหล่านี้ต้องรองรับหลายพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพราะเมื่อยกระดับกำแพงให้สูงขึ้น การระบายน้ำด้านในจะพึ่งแรงโน้มถ่วงไม่ได้อีกต่อไป ระบบคลองและอุโมงค์ผันน้ำภายในเมือง จึงถูกปรับปรุงให้ทำงานร่วมกับสถานีสูบแบบเรียลไทม์ในวันที่ระดับน้ำขึ้นพร้อมกันทั้งจากฝนและน้ำทะเล แม้โครงการจะยังดำเนินไปหลายเฟส แต่กำแพงทะเลยักษ์นี้คือความพยายามครั้งสำคัญในการหยุดเมืองไม่ให้จมลงไปมากขึ้นสำหรับจาการ์ตา มันไม่ใช่เพียงกำแพงป้องกัน แต่มันคือโครงสร้างที่ต้องทำงานฝ่าการทรุดตัวของเมือง และสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกัน สิงคโปร์รู้ดีว่าตัวเองไม่มีพื้นที่สำรองให้รับความเสี่ยงจากน้ำทะเลที่สูงขึ้น เมืองทั้งเกาะมีพื้นที่เพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร และสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยไม่ถึง ห้า เมตร ไม่มีเขาสูง ไม่มีแผ่นดินใหญ่รองรับ สิ่งที่สิงคโปร์เลือกทำคือ ปกป้องทุกตารางเมตร ด้วยโครงสร้างและระบบเตือนภัยที่ออกแบบระดับประเทศ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา ประเทศเริ่มวางแผนป้องกันชายฝั่งระยะยาว ภายใต้โครงการ Coastal Protection Study มูลค่ากว่า สอง ล้านล้านบาท แนวทางแรกคือใช้ธรรมชาติเป็นส่วนช่วยลดแรงคลื่น ฟื้นฟูป่ากงกลางและติดตั้งแนวปะการังเทียมรอบเกาะ เพื่อลดแรงคลื่นก่อนถึงโครงสร้างหลัก หลังจากนั้นจึงเสริมด้วยกำแพงกันคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร และยกระดับถนนชายฝั่งให้พ้นจากระดับน้ำทะเลมากขึ้น อาคารใหม่ทุกแห่งถูกบังคับให้สร้างฐานรากสูงไม่น้อยกว่า ห้า เมตร เพื่อรองรับระดับน้ำในอนาคต ในฝั่งตะวันตกของประเทศ Tuas Megaport ถูกยกระดับให้ทั้งท่าเรืออยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หก เมตร พร้อมประตูน้ำอัตโนมัติที่ปิดได้ภายใน สามสิบ นาทีเมื่อเกิดพายุ และใต้ดินของสิงคโปร์ยังมีโครงสร้างสำคัญที่สุด นั่นคือระบบอุโมงค์ dtss ลึก สี่สิบถึงห้าสิบห้า เมตร ยาวรวมกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำหน้าที่รับทั้งน้ำเสียและน้ำฝนพร้อมกัน ก่อนส่งไปยังโรงบำบัดและโรงผลิตน้ำใหม่ ระบบนี้ถูกเชื่อมเข้ากับเครือข่ายเซ็นเซอร์มากกว่า สามร้อย จุดทั่วประเทศ และเรดาร์ตรวจอากาศที่ประมวลผลแบบเรียลไทม์ทำให้สิงคโปร์สามารถสั่งเปิดปิดประตูน้ำและผันน้ำลงสู่ใต้ดิน ได้ทันทีที่ฝนเริ่มเพิ่มระดับ ในวันที่เมืองอื่นอาจรับมือไม่ไหว ระบบ dtss ทำให้การจัดการน้ำของสิงคโปร์ยังคงเสถียรแม้อยู่ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เมืองที่รอดพ้นจากน้ำท่วมใหญ่ ไม่ใช่เมืองที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่สุด แต่เป็นเมืองที่กล้าปรับโครงสร้างตั้งแต่ระดับชายฝั่ง ใต้ดิน และระบบผันน้ำทั้งประเทศ จากกำแพงทะเลยักษ์ของเนเธอร์แลนด์ อุโมงค์ลึกของโตเกียว ประตูลอยน้ำของเวนิส กำแพงโค้งของจาการ์ตา ไปจนถึงอุโมงค์ลึกของสิงคโปร์ ทุกเมืองเหล่านี้พิสูจน์อย่างเดียวกันว่า การรับมือกับน้ำยุคใหม่ ต้องเริ่มจากระบบที่มองเห็นทั้งเมืองเป็นผืนเดียว เมื่อสภาพอากาศรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมืองที่เตรียมตัวด้วยโครงสร้างเหล่านี้เท่านั้น ที่ยังคงยืนอยู่ได้ในวันที่พายุแรงที่สุดของศตวรรษ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ